ต่อไปนี้เป็นข้อมูลจากแฟ้มตำรวจ แฟ้มตำรวจไซเบอร์
อ๋อตำรวจไซเบอร์เอาให้ชัดนะอ่ะตำรวจไซเบอร์นะ
ตำรวจไซเบอร์
อืม
ซุ่มสืบสอบเครือข่ายเว็บพนัน
โอ้นานแล้วนะ
มาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
ในฐานข้อมูลของตำรวจไซเบอร์ ไปได้ข้อมูลเครือข่ายลูกนายพลที่ไปเกี่ยวพันกับ เว็บพนันขณะเดียวกันก็ไปพบข้อมูลเครือข่ายวัยรุ่นสร้างตัวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไปเกี่ยวพันกับเว็บพนัน
ค่ะ วัยรุ่นสร้างตัว อืม
และมากไปกว่านั้นทั้งสองเครือข่ายมีความสัมพันธ์กัน
นี่แหละประเด็นคือมีความสำคัญเครือข่ายลูกนายพลบวกเครือข่ายวัยรุ่นสร้างตัวแล้วอะไรจะเกิดขึ้น
มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นนาทีนี้ เราจะไปกันที่เครือข่ายวัยรุ่นสร้างตัวกาฬสินธุ์เอาขึ้นจอ
เชิญค่ะ
โอเค ดูซ้ายมือนะครับ
ค่ะ
ซ้ายมือเป็นเครือข่ายลูกนายพลที่ไปยุ่งกับเว็บพนัน
อืม
แกนหลักของเครือข่ายนี้ประกอบด้วยสองพี่น้อง
สองพี่น้องค่ะ
คนหนึ่งชื่อตัว
อืม
วอแหวน
เออ
อีกคนหนึ่งชื่อเต็นนอนเนน
เออชื่อเหมือนกันเลยนะต่อเต่า
วอไหน นอไหนก็ช่างมันเถอะ ตัววอแหวนเต็นนอนเนน
อืม นอนเนนตระกูลต่อตระกูลต่อ
ไปหากันเอาเอง ตระกูลต่อตัวเต็น
เขาเป็นตระกูลต่อ
เครือข่ายลูกนายพลเครือข่ายนี้มันมีหลายเครือข่ายลูกนายพลมีหลายเครือข่ายนะเฉพาะเครือข่ายนี้
อ่าย้ำ
ด้านบนของเครือข่ายก็คือตัวกับเต็นวกน
ค่ะ ค่ะ
ข้างล่างประกอบด้วย
ถัดลงมา
รอง
ออ่าง
ออ่างและเอกพอพาน
เออ
รองเป็นชื่อเล่นออ่างเป็นชื่อจริง
เออ
เอกเป็นชื่อเล่นพอพานเป็นชื่อจริง
เป็นชื่อจริง
โอเคนะรับทราบกันตามนี้
อ่า
ตัวเต็นก็จะมีรองก็จะมีเอกเป็นมือไม้เป็นมือปฏิบัติการ
อืม
เครือข่ายนี้ก็มีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์ กับเครือข่ายวัยรุ่นสร้างตัว
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ดูช่องขวามือบนจอ เครือข่ายวัยรุ่นสร้างตัวเครือข่ายนี้
โอ้ใหญ่ได้ยินกันมานานแล้วอะ
ด้านบน ของเครือข่ายประกอบด้วย บกาฬสินธุ์และลอกาฬสินธุ์
ลอลิงนะย้ำว่าลอลิงกาฬสินธุ์เออเดี๋ยวจะไม่
ลอลิงลอลิง บอใบไม้กาฬสินธุ์และลอลิงกาฬสินธุ์
ใช่ค่ะอยู่ข้างบน
มือปฏิบัติการข้างล่างประกอบด้วยเน ปะทะนันเปลียวปฐมพงษ์และมาร์คสารคาม
และยังมีอีกหนึ่ง อืม
เมเปลียวถูกเช็คบิลละ
แล้วมาร์กกันเมื่อไหร่
มาร์คจะเมื่อไหร่ จะขึ้นถึงข้างบนหรือไม่ เรื่องนี้ เรื่องนี้น่าจับตาเหมือนกับกรณีจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม แล้วทำอะไรได้ไหม
เหมือนกับ สถานการณ์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เออคล้ายจะคล้ายๆกันมากเลย
คล้ายกันนะ
คล้ายกันมากเลยอ่ะง่าย
ถ้าพูดกันรู้เรื่องจบกันแค่นี้
อืม
พูดกันไม่รู้เรื่องขึ้นถึงข้างบน
โดนแน่
ไม่รู้เขาพูดกันอย่างนั้น
เขาพูดกันอย่างนั้น
แต่คราวนี้นี่คือข้อมูลดิบๆที่ได้จากทางตำรวจไซเบอร์บางสาย
แฟ้ม